สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแววนะคะนิสสันชอเอราวัณนะคะ วันนี้นะคะแววมีโปรโมชั่นนะคะ เจ้า Nissan navara นะคะของเรานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เรื่องดอกเบี้ยนะคะ เราให้ลูกค้าเลยนะคะ ดอกเบี้ย 0%นะคะ นาน 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0%เท่านั้นนะคะ นานถึง 7 ปีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ เดี๋ยวแหววจะทิ้งเบอร์โทร ID Line ไว้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ